สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีใน YouTube แล้วก็เนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรีใน Facebook นะครับสวัสดีทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ คลิปที่แล้วครับเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ คลิปที่แล้วครับเราได้เรียนเรื่องของสมบัติการสลับที่ของการบวกและการคูณไปนะครับ แล้วก็สมบัติการจัดหมู่หรือเปลี่ยนกลุ่มของการบวกแล้วก็การคูณไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาเรียนเรื่องของสมบัติการแจกแจงกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องของสมบัติการแจกแจง เดี๋ยวเปลี่ยนสีไฮไลท์ก่อนนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ สมบัติการแจกแจงครับ มันคือเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสมบัติการแจกแจงหรือว่าการดึงตัวร่วมก็ได้นะครับนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็น เอาเป็น 5 คูณ 3 บวกกับ 2 คูณ 3 แล้วกันนะครับ อันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องของการดึงตัวร่วมก่อนนะครับ เราสังเกตได้จาก 2 วงเล็บนี้ครับว่ามันมีเลข3เหมือนกันใช่ไหมครับ มันมีเลข3เหมือนกัน เมื่อมันมีเลข3เหมือนกันครับ เราสามารถดึง3ออกมานอกวงเล็บได้ครับเราสามารถดึง3ออกมานอกวงเล็บได้ครับ มันจะได้เป็น 3 แล้วก็คูณกับในวงเล็บครับ มันมี5บวก2โอเคนะครับ มันก็ได้คำตอบเท่ากันจริงไหมครับลองเช็คสิครับว่าคำตอบเท่ากันจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้5คูณ3จะได้เป็น15บวกกับ2คูณ3 6ก็จะได้เป็น21นะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็น3คูณกับ5บวก2จะได้เป็น7ครับ ซึ่ง3บวก7ครับ มันก็จะได้เป็น21เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้หลักการการดึงตัวร่วมได้นะครับถัดมาสมบัติการแจกแจงบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นสมบัติการแจกแจงนะครับ เอาเป็นถ้าเกิดเป็นเลข10อยู่นอกวงเล็บครับ ในวงเล็บครับเป็น5บวก3ละกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นสมบัติการแจกแจงครับให้เราเอาเลข10แจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับ มันก็จะได้เป็น5 5คูณ10แล้วก็บวกครับบวกกับ3คูณ10โอเคนะครับ เราสามารถเอา10แจกแจงไปในวงเล็บ ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดเป็นสมบัติการดึงตัวร่วมเมื่อกี้นะครับเราจะเห็น10เหมือนกันทั้งในวงเล็บทั้งคู่ครับเราสามารถ ดึง10ออกมาข้างนอกได้ครับมันก็จะเป็น10คูณกับ5บวก3เหมือนกันครับ เนี่ยมันเท่ากันไหมครับเพราะฉะนั้น เลยอยู่ในหัวข้อเดียวกันครับคือสมบัติการแจกแจงและการดึงตัวร่วมนะครับ อันนี้นะครับให้เน้นสมบัตินี้เป็นพิเศษเลยนะครับสมบัติการแจกแจงและการดึงตัวร่วม ใครจะไปสอบแข่งขันระดับประถมปลายแล้วก็ม.ต้นครับ ก็ ควรรู้อันนี้ครับเพราะว่าอันนี้ครับจะออกเยอะที่สุดครับสมบัติการแจกแจงและการดึงตัวร่วมนะครับ เอาตัวอย่างโจทย์ ข้อหนึ่งมาก็ได้ครับ โจทย์ข้อนี้ครับเคยเป็น ข้อสอบ แนวเป็นแนวครับแนวสอบเข้าม.1 นะครับ สมมติครับเป็น22คูณ17บวกกับ22คูณ13นะครับแล้วก็ บวกกับ30คูณ10คูณ5ละกันนะครับ ถ้าเกิดเรามองแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเรามองแบบนี้ครับมันจะเห็น22เหมือนกันใช่ไหมครับทั้งสองวงเล็บนี้ ไอ้วงเล็บนี้เราอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับวงเล็บนี้เราอย่าเพิ่งไปยุ่ง ให้เราครับนำ22ครับแจกแจงมาอยู่ข้างนอกครับมันก็จะได้เป็น22คูณกับ17บวก13ใช่ไหมครับแล้วก็ บวกกับอันนี้ก็จะได้เป็น30คูณ5นะครับ ทีนี้ครับ มันก็จะได้เป็น22คูณกับในวงเล็บครับ17บวก13มันก็จะได้เป็น30นะครับแล้วก็ บวกกับอันนี้30คูณ5นะครับ ทีนี้ครับเราก็จะเห็น30เหมือนกันใช่ไหมครับทั้งสองขอโทษครับ เราจะเห็น30เหมือนกันทั้ง2วงเล็บใช่ไหมครับเราสามารถดึงตัวร่วม30ออกมาได้นะครับ มันก็ได้เป็น30คูณกับ22บวก5ครับแบบนี้ครับก็จะคิดเลขกว่าง่ายกว่าแทนที่เราจะไปหา ค่าตั้งแต่ทางแรกครับ มันก็เป็น 30 คูณกับ 27 ใช่ไหมครับ มันก็ได้เป็น0 3 7 3 7 21 ครับ ใส่ 1 ทด 2 3 2 6บวก2เป็น 8 นะครับ เนี่ยครับ ตอบ 810 ครับ เนี่ยครับ มันก็จะง่ายกว่าเรามาหาแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรู้สมบัติการแจกแจงและการดึงตัวร่วมไว้ก็ดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ